ปู่แอดจนตมาแล้ว ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ปู่แอดจนตขอเสนอ รู้รอบโลกกับปู่แอดประจำวันที่สามพฤศจิกายน เดือดคาบสมุทรเกาหลีเมื่อสองเกาหลียิงขีปนาวุธขู่ ตอบโต้กันไปมาแล้ว เหลือเพียงสั่งโจมตีกันจริงๆเท่านั้น ยั่วยุกันแบบนี้เดี๋ยวไม่แคล้วได้โดนกันแน่ๆหลังเกาหลีเหนือยิงขู่ขีปนาวุธแบบรัวๆมาหลายรอบคราวนี้เกาหลีใต้ไม่ทนสั่งเครื่องบินขึ้นยิงขีปนาวุธ ใส่พื้นที่ชายฝั่งตอบโต้แล้ว สถานการณ์ของสมรภูมิรัสเซียรุกรานยูเครนประจำวันมีอะไรเกิดขึ้น ยุทธการในสนามรบความสูญเสียของประจำวันของกองทัพรัสเซีย และข่าวเก็บตก เรื่องราวของเกาหลีใต้สั่งสอบสวนเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ล่าช้ากรณีโศกนาฏกรรมอีแตวอน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ วันนี้เป็นเรื่องที่ร้อนระอุขึ้นมาทันที ในคาบสมุทรเกาหลีระหว่างเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ เมื่อมีการยิงมิสไซล์โต้กันไปโต้กันมา Workpoint Today รายงานข่าว คาบสมุทรเกาหลีระอุเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ยิงมิสไซล์โต้กัน ขีปนาวุธเกาหลีเหนือถูกยิงข้ามเส้นแบ่งเขตแดนตกในน่านน้ำเกาหลีใต้เป็นครั้งแรก จนทำให้อีกฝ่ายตัดสินใจใช้เครื่องบินขับไล่ยิงขีปนาวุธกลับเป็นการตอบโต้ การตอบโต้ครั้งนี้ เกิดขึ้นภายหลังที่เกาหลีเหนือเปิดฉากยิงขีปนาวุธหลากหลายชนิดในช่วงเช้าวันนี้ วันที่สองพฤศจิกายน เป็นจำนวนอย่างน้อยสิบลูกมีหนึ่งลูกข้ามมาตกในน่านน้ำของเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นจุดที่ห่างจากชายฝั่งไม่ถึงหกสิบกิโลเมตร ทำให้เกาหลีใต้ตัดสินใจใช้เครื่องบินขับไล่ยิงขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้นสามลูก ข้ามไปตกในทะเลฝั่งตะวันออกฝั่งเกาหลีเหนือ กลายเป็นเรื่องที่ร้อนระอุเลยนะครับวันนี้ หลังจากช่วงเช้าที่รัวยิงกว่าเจ็ดลูกแล้ว ยังยิงเพิ่มเติมอีกหกลูก ก้านเกาหลีใต้ ประกาศเตือนให้หยุดยั่วยุทันที กลายเป็นเรื่องร้อนทันทีระหว่างสองเกาหลี สำนักข่าวยอนฮับรายงานว่ากองทัพเกาหลีใต้ตรวจพบการยิงขีปนาวุธเพิ่มอีกหกลูก ตกในน่านน้ำทะเลตะวันออกและทะเลเหลืองเมื่อช่วงเย็นวันที่สองพฤศจิกายน ทำให้รัฐบาลเกาหลีใต้ตัดสินใจส่งคำเตือนอย่างเป็นทางการไปยังรัฐบาลของคิมจองอึน ผู้นำเกาหลีเหนือ ให้หยุดการกระทำที่เป็นการยั่วยุทั้งหมดทันที กองทัพเกาหลีใต้ระบุพบการยิงขีปนาวุธในระหว่างเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น โดยจำนวนหนึ่งถูกยิงขึ้นมาจากเมืองซอนด็อกและชินโปของเกาหลีเหนือ ตกในน่านน้ำทะเลตะวันออก ส่วนที่ยิงมาจากเมืองไคและออนชอนตกในน่านน้ำทะเลเหลือง การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้น หลายชั่วโมงหลังจากที่เมื่อเช้านี้ เกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธอย่างน้อย สิบเจ็ด ลูก ตกนอกชายฝั่งตะวันออกและตะวันตกของคาบสมุทรเกาหลี เพื่อตอบโต้การปฏิบัติการซ้อมรบระหว่างสหรัฐและเกาหลีใต้ คณะเสนาธิการร่วมเกาหลีใต้ได้เปิดเผยว่าขีปนาวุธชุดแรก สี่ ลูกถูกยิงออกมาจังหวัดพยองอันเหนือ สู่น่านน้ำทะเลเหลืองเมื่อเวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีตามเวลาท้องถิ่น ก่อนมีการยิงขีปนาวุธอีกสามลูกจากเมืองวอนซาน ในเวลา แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที หนึ่งในนั้นเป็นพิสัยอาวุธพิสัยใกล้ เอช อาร์ บี เอ็ม ที่ถูกยิงตกในทะเลห่างจากชายฝั่งเกาหลีใต้ ห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร และเวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาทีมีการรัวยิงขีปนาวุธมากกว่า สิบ ลูก ซึ่งคาดว่าเป็นขีปนาวุธ เอช อาร์ บี เอ็ม ออกจากหลายพื้นที่ในเกาหลีเหนือ ตกสู่น่านน้ำทะเลตะวันออกและทะเลเหลือง นอกจากนี้กองทัพเกาหลีใต้ ยังตรวจพบกระสุนปืนใหญ่มากกว่าร้อยนัด ถูกยิงมาจากเขตโคซอง ในจังหวัดคังวอนลงในทะเลตะวันออก ใกล้น่านน้ำกันชนตามข้อตกลงความมั่นคงที่สองเกาหลีลงนามร่วมกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่กี่ชั่วโมงหลังเกาหลีเหนือ ยิงขีปนาวุธตกใกล้ชายฝั่งของเกาหลีใต้ กองทัพเกาหลีใต้ตัดสินใจใช้เครื่องบินขับไล่ยิงขีปนาวุธจากอากาศสู่พื้นจำนวนสามลูก ข้ามไปตกในทะเลตะวันออกฝั่งเกาหลีเหนือ เป็นการตอบโต้ พร้อมแถลงการระบุว่านี่เป็นครั้งแรกที่ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือตกใกล้เส้นแนวจำกัดเขตตอนเหนือ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และเกาหลีใต้จะไม่มีวันยอมทน ทางด้านประธานาธิบดียุนซอกยอนเกาหลีใต้ได้ออกมาประณามการกระทำของเกาหลีเหนือ ว่าเป็นการลุกล้ำดินแดนอย่างชัดเจน พร้อมเรียกประชุมฉุกเฉินสภาความมั่นคงแห่งชาติ และมีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการอย่างเด็ดขาดรวดเร็ว เพื่อให้เกาหลีเหนือได้รับผลลัพธ์จากการยั่วยุของตน ชักร้อนๆแล้วนะครับเรื่องนี้ตอนนี้ สำหรับสถานการณ์สู้รบในสมรภูมิยูเครนนั้น พงศกรรอดชมพู อดีตรองเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ได้โพสต์เรื่องนี้ว่า การรบในยูเครน จักรวรรดิรัสเซียยังคงโจมตีสาธารณูปโภคและบ้านเรือนชาวเมืองต่อไป เพื่อให้อยู่ไม่ได้ ต้องบีบให้รัฐบาลยอมจำนนหรือลี้ภัยไปจำนวนมากเข้ายุโรป เพื่อให้ยุโรปรับไม่ไหว แล้วบีบให้ยูเครนยอมแพ้ การกระทำเช่นนี้แสดงว่าในภาคพื้นดินทหารรัสเซียกำลังแพ้ ยิ่งถล่มชาวเมืองเกรี้ยวกราดขนาดไหน ยิ่งหมายถึงการพ่ายแพ้ทางการทหารมากขึ้น แต่การพ่ายแพ้ทางการทหารไม่อาจทำให้สงครามยุติได้ทันที ถ้าทางการเมืองคือปูตินยังดื้อไม่ยอมรับความจริงต่อไป ก็อาจทิ้งกำลังไว้คาราคาซังเป็นกลุ่มก่อการร้าย เหมือนในมอลโดวาก็เป็นได้ เพราะการก่อการร้ายทั่วโลกล้วนมีรัสเซียเกี่ยวข้อง ในส่วนของยูเครนหากป้องกันการโจมตีทางอากาศจากขีปนาวุธได้สำเร็จ สงครามก็ใกล้จบเร็วขึ้น กรณีโดนอิหร่านก็ถูกป้องกันได้ตามไปด้วย ด้วยปืนต่อต้านอากาศยานขนาดเล็กโดยเฉพาะจากเยอรมนี ภาคพื้นดินในรูฮัน ยูเครนสามารถควบคุมเส้นทางสำคัญระหว่างเมืองสวาโทฟและเครมินาไว้ได้ เหลือเพียงเวลาที่ทหารรัสเซียล้าและหมดกำลังสู้ ทั้งภูมิภาคน่าจะถูกยึดคืน ที่ทางตะวันออกทหารรับจ้างวากเนอร์และกำลังหลักของรัสเซียบุกไม่สำเร็จ โดนผลักดันกลับไป แต่การสูญเสียจำนวนมากอยู่ในพื้นที่นี้ การรบที่ปิดเงียบอย่างในเคอร์ซอน สถาบันสงครามศึกษาประเมินขอบเขตอิทธิพล ของทหารรัสเซียมาแล้วว่าเป็นดังที่รายงาน มีพื้นที่เล็กลงมาก มีข่าวว่าพยายามถอนทหารที่รบเป็นออกมา แล้วพยายามหนีออกไปนอกพื้นที่ เพื่อไปรวมกันที่ซาโปริเซีย แล้วพยายามส่งทหารฝึกใหม่มาตั้งรับแทน ซึ่งยังไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการเรื่องการจับเชลยศึกในเรื่องนี้ สถาบันสงครามศึกษา ไอ เอส ดับเบิลยู ของสหรัฐ ประเมินเขตอิทธิพลทางการทหารของรัสเซียที่หดตัวลงตามแนวหน้าที่เข้าใจให้ดูเส้นสีแดง แนวหน้าทั้งหมดยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากนักชัดอย่างชัดเจน ที่กรุงเคียฟ มีขีปนาวุธยิงเข้ามา ห้าสิบ ลูกสกัดได้ สี่สิบสี่ ลูกหรือร้อยละแปดสิบแปด จากขีปนาวุธ ต่อต้านอากาศยาน เมื่อไหร่ป้องกันได้หมดก็เหมือนอิสราเอล รัสเซียคงทำได้แบบปาเลสไตน์ ยิงขีปนาวุธจำนวนมากเพื่อหวังให้รอดไปตกบ้างเท่านั้น หากขีปนาวุธรัสเซียหมดฝั่งปาเลสไตน์คงต้องสร้างขีปนาวุธกันเอง หรือซื้อจากจีนเท่านั้นแล้ว ในกรุงเคียฟยังคงไฟดับผู้รายงานข่าวการรบคือ เดนิส เดดรอฟ หายเงียบไปสองวันแล้ว หวังว่าจะปลอดภัย ในกรุงเคียฟใช้การหมุนเวียนปิดเปิดไฟเพื่อให้ทั่วถึง แต่ทำแบบนี้ไม่ได้ในหน้าหนาว ที่รูฮันแนวหน้ายังไม่เปลี่ยน ยูเครนสามารถควบคุมถนนสายสวาโทฟเครมินาไว้ได้ แบบนี้ทหารรัสเซียจะขาดแคลนกระสุนและอาหารมากขึ้น โปรดสังเกตแนวที่ถนนตัดลงมานะครับ เห็นชัดเจน แนวปะทะย่านกลาง ยูเครนยึดเมืองได้เพิ่มขึ้น ทางด้านล่างรัสเซียพยายามบุกตรงลูกศรชี้ แต่ถูกตีโต้กลับไป ยูเครนจะยึดลิชิชานต่อไปในไม่ช้านี้ ทางด้านตะวันออกเป็นพื้นที่ที่กลุ่มวากเนอร์ดูแลมีการสูญเสียจำนวนมาก เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ แปด ของรัสเซียใช้โดยกลุ่มวากเนอร์ถูกยิงตก เพราะบินเข้ามาในพื้นที่ของยูเครนตรงเมือง ดิวาส หลังพื้นที่สีเขียวในเขตยูเครนด้านบน พื้นที่นี้รัสเซียสูญเสียมากวันก่อน ที่นี่ที่เดียวเสียชีวิตถึง ห้าร้อย นาย มาดูที่ซาปอริเซีย ที่เมือง มาร์คฮาเนตมีการยิงโดนเข้าบ้านประชาชน เหมือนที่มาโคโปซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน เมืองด้านบนก็โดนขีปนาวุธถล่มเช่นเดียวกัน ที่เคอร์ซอนไม่มีข่าวมากนัก มีแต่ว่ายึดอาวุธได้ ขีปนาวุธรัสเซียยิงใส่ประเทศมอลโดวาซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้โดนประท้วงตอบโต้อย่างแข็งก้าว รัสเซียคงเล็งผิด เล็งผิดระดับประเทศเลยทีเดียวไปอีกที่หนึ่งเลยนะเนี่ย รัสเซียประกาศปิดทะเลดำไม่ให้ขนธัญพืช แต่ตุรกีและสหประชาชาติไม่ยอมเชื่อก็ต้องดูกันต่อไป ตะวันตกส่งความช่วยเหลือซ่อมระบบไฟฟ้าให้ยูเครน มีการพบทหารรัสเซียที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แสดงว่าตอนจับมาเป็นทหารไม่ได้ถามไถ่อะไรเลย ทางด้านยูเครนแฮ็กโทรสถานีโทรทัศน์รัสเซียในไครเมีย และมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอการใช้เรือผิวน้ำไร้คนขับ ทำลายเรือแอสมิรอนมาคอรอฟวงเล็บให้ชาวไครเมียได้รับทราบอะไรบ้าง ทางด้านยูเครนสามารถยึดรถควบคุมบัญชาการของรัสเซียได้ที่เคอร์ซอน ไม่รู้ว่าเป็นยี่ห้อ Mercedes-Benz เหมือนที่คุยกันนักหนาหรือเปล่า และนี่คือสถานการณ์ในสมรภูมิ เราไปดูเรื่องของการสูญเสียประจำวันที่เกิดขึ้นกันนะครับ การรบในยูเครนเป็นวันที่สี่ที่มีการรบดุเดือด หิมะเริ่มตกในยูเครน ผู้วิเคราะห์ฝ่ายตะวันตกเชื่อว่าฤดูหนาวนี้ ทหารยูเครนจะได้เปรียบอาจลุกใหญ่ได้อีกสักรอบก่อนพักหนาว การสูญเสียเป็นน้องๆสามวันที่ก่อนหน้านี้ วันนี้มีการสูญเสียทหารถึงแปดร้อยนาย รถถังสิบหกคัน ยานเกราะยี่สิบสี่ รถขนส่งสิบคัน ปืนใหญ่สามกระบอก จรวดหลายลำกล้องสี่ชุด ระบบป้องกันภัยทางอากาศหนึ่งระบบ เครื่องบินหนึ่งลำ เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำ โดรนยี่สิบสามลำ หน้าหนาวนี้ยูเครนคงได้เปรียบในการรบอย่างมาก ต้องติดตามกันดูว่าการสูญเสียของรัสเซียจะยังสูงต่อเนื่องแบบขนาดนี้ไปอีกนานขนาดไหน ในเรื่องนี้มีความเห็นของประชาชนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เห็นของจริงแล้วก็สลดใจ ทหารขาดกำลังใจมากนะคะ เมื่อวานดูข่าวทหารรัสเซียไปขอข้าวชาวบ้านยูเครนกิน กินไปก็ร้องไห้ไปทิ้งปืนมอบตัวกับยูเครน เพราะไม่อยากตาย ยอมติดคุก ยูเครนดูแลดีกว่าเป็นทหารรัสเซียเสียอีก พงศกรล่อชมพูบอกว่าค่ายเชลยศึกยูเครนอยู่สบายครับ แบบนี้ไม่อยากกลับรัสเซียกันแล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในสมรภูมิประจำวัน มีรายงานข่าวที่รายงานข่าว โดยคนที่ใช้ชื่อว่า Show Me the Data Mama Mo ดี เค น่าจะอยู่เดนมาร์กนะครับรายนี้ เชเลนสกี้เรียกร้องให้มีการป้องกันการเดินเรือเดินทะเลวงเล็บขนข้าวในทะเลดำแบบระยะยาว พอรัสเซียถอนตัวจากข้อตกลงธัญพืชเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามสหประชาชาติคาดว่าเรือที่บรรทุกธัญพืชจะสามารถเดินทางออกจากท่าเรือยูเครนได้ในวันพรุ่งนี้วงเล็บวันพฤหัสบดี อับดุลลา ผู้ประสานงานของสหประชาชาติเขียนบนทวิตเตอร์ รัสเซียอ้างว่าการขัดขวางการก่อวินาศกรรมบนเกาะไครเมียในรัสเซีย โดยขัดขวางแผนการทำลายแหล่งพลังงานในภูมิภาค ได้จับกุมชาวยูเครนที่ครอบครองอาวุธระเบิดแรงดันสูง และแผนที่โหนดสำหรับการจ่ายไฟฟ้า หน่วยข่าวกรอง เอฟ เอส บี ของรัสเซียไม่ได้แสดงหลักฐานการอ้างอิงดังกล่าว ยูเครนยิงโดรนกามิกาเซ่ชาแฮสหนึ่งสามหกได้สิบสองลำ จากทั้งหมดสิบสามลำเมื่อคืนนี้ เออร์โดกันประธานาธิบดีตุรกีระบุว่ารัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียได้สัญญากับเขาเมื่อเช้าวันพุธว่า ข้อตกลงธัญพืชกับยูเครนจะกลับมาดำเนินการอีกครั้งในวันพุธนี้ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียยืนยันข้อความของเออร์โดกันผ่านสำนักข่าวของทรัส ซึ่งเป็นสำนักข่าวของรัสเซีย นี่คือข่าวเก็บตกในสมรภูมิ กรณีโศกนาฏกรรมที่อีแทวอนนั้น เกาหลีใต้เอาจริงดำเนินการสอบสวนตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่ถึงการตอบสนองที่ล่าช้า ก่อนเกิดโศกนาฏกรรมอีแทวอน หน่วยสืบสวนพิเศษของเกาหลีใต้บุกเข้าตรวจค้นสถานีตำรวจและสำนักงานต่างๆรวมแปดแห่ง พร้อมทั้งสั่งพักงานผู้กำกับสถานีตำรวจเป็นการชั่วคราวระหว่างทำการสอบสวนประเด็นรับรายงานเหตุอีแตวอนล่าช้า ข่าวดังกล่าวรายงานโดย Workpoint Today หลังจากที่เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายน ตำรวจเกาหลีใต้ออกมายอมรับมีความบกพร่องในการรับมือสถานการณ์ที่อีแตวอน ในคืนเกิดเหตุฝูงชนเบียดเสียดจนทำให้ มีผู้ขาดอากาศหายใจเสียชีวิตมากถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกรายเมื่อคืนกลางดึกวันที่ เสาร์ที่ผ่านมา ล่าสุดวันที่สองพฤศจิกายนหน่วยสอบสวนพิเศษเกาหลีใต้ ได้บุกค้นสถานีตำรวจกรุงโซลสถานีตำรวจยองซานและสำนักงานอีกหกแห่ง พร้อมสั่งพักงานผู้กำกับสถานีตำรวจ ยองซานเป็นการชั่วคราวระหว่างทำการสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่รับเหตุรับรายงานเหตุอิแทวอนว่าได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อสัตย์และตอบสนองอย่างเหมาะสมหรือไม่ ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอก ยุนฮีกึน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเกาหลีใต้เผยว่ามีโทรศัพท์สายด่วนโทรเข้ามารายงานเหตุฝูงชนที่อิแทวอนถึงสิบเอ็ดสายเป็นเวลาสี่ชั่วโมง ก่อนที่จะมีเหตุเบียดกันตายแต่กลับไม่มีการดำเนินการมากพอวงเล็บที่เหมาะสม สำหรับความคืบหน้าคดีมีการตั้งข้อสังเกตถึงบุคคล ห้าถึงหก คน รวมถึงชายคนหนึ่ง ที่สวมที่คาดผมหูกระต่ายว่า มีส่วนในการผลักจนนำไปสู่เหตุมีคนตายนับร้อย ทางตำรวจได้นำตัวมาสอบปากคำแล้ว ในเบื้องต้นชายคนดังกล่าวปฏิเสธข้อกล่าวหายื่นหลักฐานเพื่อยืนยันถึงเส้นทางของตนในคืนเกิดเหตุ หลังจากพิจารณาหลักฐานและการสอบปากคำและภาพกล้องวงจรปิด ตำรวจจะตัดสินใจอีกครั้งว่าจะเปลี่ยนสถานะชายผู้นั้นจากผู้ให้ปากคำ มาเป็นผู้ต้องหาหรือไม่อย่างไร และสำหรับ ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายที่เป็นคนไทยนั้น ทางการเกาหลีใต้ จะให้ความร่วมมือ ในการช่วยนำร่างผู้เสียชีวิตเดินทางกลับสู่ประเทศไทย เรื่องนี้ต้องถามว่ารัฐบาลไทยไปอยู่ไหน ทำไมแทนที่จะมาเป็นธุระจัดการเรื่องราวเหล่านี้ กลับทำเหมือน ไม่มี เรียกว่า เป็นประเทศอนาถาอย่างไรก็อย่างนั้น ในเรื่องนี้ Workpoint Today ได้นำเสนอข่าวนี้ สถานเอกอัครราชทูตณกรุงโซลเกาหลีใต้ ระบุตามที่มีเหตุโศกนาฏกรรมคาเทศกาลฮาโลวีน ที่ย่านอิแทวอน สถานเอกอัครราชทูตมีกำหนดส่งผู้เสียชีวิตกลับไทยด้วยเครื่องบินสายการบินโคเรียนแอร์ โปรดสังเกตโคเรียนแอร์นะครับ วันที่ สี่ พฤศจิกายน ออกจากสาธารณรัฐเกาหลีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบ ถึงประเทศไทยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบ เวลาไทย พร้อมกันนี้ สถานเอกอัครราชทูตได้ประสานงานขอรับเงินเยียวยาจากทางการสาธารณรัฐเกาหลี เบื้องต้นได้รับแจ้งว่าจะได้รับเงินชดเชยจำนวน ยี่สิบ ล้านวอน และเงินค่าทางศพ สิบห้า ล้านวอน ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยสถานเอกอัครราชทูตจะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อติดตามเรื่องดังกล่าวให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตต่อไป ทางด้านนายชัยณรงค์ กันชปานันท์ผู้จัดการกองทุนกยศ.เปิดเผยว่า ผู้เสียชีวิตหนึ่งรายมีความกังวลเรื่องของญาติกังวลว่ามีค่าใช้จ่ายรวมถึงเงินกู้ยืมกยศ.หนึ่งแสนบาทนั้น กองทุนได้ตรวจสอบข้อมูลพบว่าผู้เสียชีวิตเป็นผู้กู้เงินกยศ.จึงประสานติดต่อญาติผู้เสียชีวิตเพื่อแจ้งการระงับหนี้ทั้งนี้กองทุนแสดงความเสียใจอย่างยิ่งต่อการสูญเสียที่เกิดขึ้น และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้เสียประสบเหตุด้วย ทางด้านกองทุนได้กล่าวเรื่องนี้ อย่างน้อยที่สุดกยศ.ก็งดหนี้ให้ แล้วทางเกาหลีใต้ก็มีเงินชดเชยให้เป็นเงินทั้งหมด สามสิบห้า ล้านวอน ซึ่งเมื่อคิดเป็นเงินบาทแล้ว เป็นเงินเท่ากับ เก้าแสนสามหมื่น บาทโดยประมาณ ถือได้ว่า อย่างน้อยก็ยังมีเงินมาช่วยเยียวยานะครับ เกาหลีใต้ ไม่เหมือนประเทศไทย กรณีของ คนไทยที่โดนกราดยิงได้เพียง สองแสน บาท นี่ได้ถึง เก้าแสนสามหมื่น บาท และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย คลิปนี้ไม่มีปู่แอดขอบ่นนะครับ ใครอยากรับฟังรับชมปู่แอดขอบ่น กดลิงก์ด้านบนหรือดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
รวมดวงใจของเราฝันฝ่า เพื่อพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมพี่น้องผู้ที่ยากไร้ รวมดวงใจของเราฝันฝ่า
ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลง เธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือทวงทำนองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี
มีชีวิตที่ดีกว่านี้้
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
อยากจะ กังวล
อยากจะมีเวลา
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหาตัวตน
ให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่
ให้ฉันมีชีวิตที่
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก
กำหนด
เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือเราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยาก
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิตมันต้องแลกด้วยอิสรภาพมันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
ร อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลยถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากันยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับผมคิดว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลยเราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยาก
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเรา
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
สิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถูกย่ำยีศักดิ์ศรีมานานแล้ว
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
นะครับ ตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคน
ร
ออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ